受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับจารย์เจมส์ประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่ในดีของอาจารย์เจมส์ตัวตึงเซิร์ฟ 410 และคนนี้ครับ คือสายฟรีและมีช่อง YouTube ครับ ไปติดตามจารย์เจมส์กันได้นะครับ ดูประวัติกันเลยครับ เติมเงินไม่เคยเติมนะครับ ผมแสดงเป็นโบนัสนี่ครับ เติมเป็นศูนย์แบงค์นะครับผม ไม่เคยเติมมาก่อนและที่สำคัญครับ เขามี ราชาทะเลลึก4ดาว3ดาวม่วงแล้วครับผมโหดจัดๆนี่ Goketsu เขา5ดาว5ดาวม่วงแล้วนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ มีอาวุธ Goketsu นะครับมีคอเกริวนะครับผม และไปดูอันดับลานประลองครับ ผมบอกเลยว่า รับประกันความโหด ยังไงเหรอรอไซตามะวิดพื้นใส่ก่อนปึ๊บมาตรงนี้อันดับ4ลานประลองครับผมไหนดูผลต่อสู้สิ นี่ไง แค่ ชื่อคู่ต่อสู้นี่คือแบบโหดจัดนี่ฮะป้องกัน สุดยอดฮะผมบอกเลยว่าสุดยอดแล้วจารย์เจมส์ก็บอกว่าใช้เพชรได้ไม่จำกัดผมไม่ตีอันดับ1 2 3นะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวผมไปตีอันดับ5 6นี่แหละ นะครับผมจัดทีมอย่างนี้นะ คอเกริวนะครับ เลเวล4ด้วยนะคอเกริวเลเวล4ต้องใช้สายพลัง2ตัวนั่นก็คือทัตสึมากิและเกริวกันชุบทัตสึมากิความเร็วอันดับ5งั้นหรืออันนี้ผมก็เพิ่งดูเลยนะราชาทะเลลึกความเร็วอันดับ1 Goketsu ไล่ ulti ไล่เตะกันไป มีปูบอมครับเป็น ตัวอีกตัวหนึ่งที่มารับข้างหน้า แล้วก็อาชูล่าคาบูโตะนะครับ โอ้โหทีมอย่างนี้อยู่อันดับ4ลานประลองไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมใช้เพชร ตีกับอันดับ5ให้ดู1ทีแล้วกันนะครับแล้วนี่มันโหลดอะไรครับเนี่ย โหลดอะไรครับฮัลโหลครับโหลดอะไรครับ ฮัลโหล ตะกี้นี่คือไซตามะวิดพื้นนานมากเลยต้องออกเกมมารีใหม่ไม่รู้เป็นอะไรมาเดี๋ยวเอา เพชรไปตีอันดับ5ละกันนะครับ ลุย ปึ๊บมายังวิดพื้นนานแน่นอน มันวิดพื้นนานแน่นอน มาโหลดมาจังหวะนี้ปึ๊บมา โอเคโอ้โห ดูทีมอีกทีมหนึ่งแล้วมีราชาทะเลลึกเหมือนกันแล้วมี Goketsu แล้วมีด้วงเช่นกันนะขึ้น super telekinetic เปิดมาก่อนเลยครับฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนนะฮะขอเปลี่ยนแอนิเมชันนิดนึงนะฮะเปิดมาก่อนอย่างนี้โดนไล่ ulti มาก่อนครับแซ่ฟ้าทะเลภูเขาเตะมาตรงนี้ เอาละครับแล้วก็ราชาซีฟู้ดโอ้โหอาวุธ3ดาวด้วยฮะไม่ธรรมดาครับตรงนี้เอายังไงครับจานเจมส์ครับ ระบำข้างพังพินาศครับสวนขึ้นกันไปนี่แล้วเป็นระบบใหม่แน่นอนครับเป็นการไล่ ulti ครับคืน super telekinetic ตื่นดื้อตื่นดื้อตื่นดื้อมาระบำข้างพังพินาศสวนขึ้นกันมาครับว่ามาตรงนี้ เอาเรื่องจะจัดจริงๆแล้วก็ แล่ฟ้าทลายหินมายังยืนได้อยู่แล้วก็โอ้โหราชานันฟ้า ultimate skill ราชาทะเลลึกเอาอีกแล้วฮะกำแพงแตกตืดมาตรงนี้ เอ้ยทัศมากิมีหินรอบตัวนะโคตรเท่ มาราชาซีฟู้ดอัดหน้ามาตรงนี้อัดกระเทิมบัคเคิลแล้วก็โดนระบำเข้าไม่น่าสวนขึ้นกันไปปึ๊บไปตรงนี้ เลยบอกนะจานเจมส์ว่ามีอาวุธ3ดาวทั้ง2ตัวนะครับผมเตะมาตรงนี้ติดโล่ไป2ตัวเลยทีเดียวเชียวเอาละครับอีการะเบิดมาระบำเข้าไม่น่าสวนขึ้นกันมาอีกเช่นกันยังยืนได้อยู่อีการรับแรงแท้ที่สบายใจเฉียวก็สำหรับจานเจมส์ นี่กาซานายมาตรงนี้ครับโอ้โหแล้วอีการะเบิดคืนกลับไปด้วงถึงกับติดโล่ระบำข้างไม่น่าจากด้วงมาบ้ามาตรงนี้ น่าจะจบไวพอสมควรนะแส่ฟ้าทะเลภูเขาจากจานเจมครับแรงจะจัดทั้ง46ล้าน damage ไปคู่เลยครับแล้วก็มาอีกแล้วนี่กาซานายอัดกระเทินบัคเคิลอัดกำแพงครับเป็นอาวุธ3ดาวเช่นกันเอาเรื่องจะจัดจริงๆฮะสำหรับจานเจมส์สายฟรีมีอาวุธ3ดาวถึง2ตัว Goketsu และราชาทะเลลึกของเขาจะพาทีมชนะได้อย่างง่ายดายแน่นอนฮะตรงนี้คุณ super telekinetic ยัดหน้าไปอีกทีนึง เอาละครับฝั่งตรงข้ามไม่มี Phoenix Man ฝั่งจานเจมไม่มี Phoenix Man เพราะฉะนั้นมันจบไวแน่นอนตรงนี้แซ่ฟ้าทลายหินมาอย่างยืนได้อยู่ฮะโอ้โหแล้วแซ่ฟ้าทลายเขามาอีกทีนึง ติดโล่ครับผมนี่กาซานายมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา ติดพิษติดกัดก่อนกันไปโอ้โหแล้วเลือดราชาซีฟู้ดอย่างเยอะฮะฝั่งตรงข้ามสนามแรงบิดไปอีก แล้วปู่บอมจิ้มธรรมดาไปเอาละครับยังไงฮะตรงนี้ แทงท็อปมังสวิรัตหวดคืนกลับมาติดโล่กันไปครับสำหรับด้วงแล้วโล่หายโล่หายโล่หายจังหวะนี้เข้าสู่ turn ที่2มาแล้วราชาซีฟู้ดของจานเจมได้เปิดก่อนมาครับมองว่า เกลูกันชุบของฝั่งตรงข้ามตุยไปแล้วนั่นเองระบำข้างพังมิน่าครับปู่บอมหายไปหวันครับตรงนี้แซฟ้าตะไลภูเขาจากการไล่กันตี56ล้าน damage มาเจ้าโคตรแรงแซฟ้าตะไลภูเขาอีกทีหนึ่ง56ล้าน damage คงที่จะจัดแล้วก็ราชาซีฟู้ดจะปิดเกมเลยหรือเปล่าตรงนี้ยังยืนได้อยู่ ติดโล่กันไป สนามแรงบิดมา แล้วครับตรงนี้ราชาซีฟู้ดขอสวนคืนกลับมาครับดวงยังยืนได้อยู่ครับแล้วก็ติดโล่กันไปไอ สถานะที่สะท้อนคืนกลับไปก็ติดโล่ครับต่อยธรรมดาไปครับแล้วก็คืน super telekinetic ยัดหน้ามาอีกทีหนึ่ง คืน super telekinetic อีกทีหนึ่งฮะ แล้วยังไงต่อฮะโอ้ถ้าสมกิเวลาติดกระหน่ำสีแดงนี่มันเท่จัดจริงๆคืนซูเปอร์อีกทีหนึ่ง มาครับทัศมากินะไม่มีลูกไฟใช้ตีธรรมดาไปเข้าสู่ turn ที่3ครับมาครับราชาซีฟูจานเจเปิดไปก่อนจังหวะนี้ป้าไป ยังยืนรับแรงกระแทกได้อยู่ดีอยู่ฮะ ฝั่งตรงข้ามราชาซีฟูขออีกรอบหนึ่งนี่การซันในอัดกระเทือนบัคเคิลกำแพงแตกไปฮะแล้วก็แซฟาตะไลภูเขาจะปิด job เลยหรือเปล่าครับ14ล้าน damage แล้วปิด job ไปฮะ ของดับ4ได้อยู่ฮะสำหรับจานเจมสุดยอดจริงๆ แล้วไปดูคู่อริของเขาดีกว่าฮะ ว่าจะเป็นยังไงต่อ คู่อริของเขาครับนี่ฮะ แค่ได้ ได้แค่ได้ มาดูตรงนี้กันว่ารักษาอันดับลานประลองได้อย่างไรนะจารย์เจมส์ มาครับตรงนี้ครับ อ๋อจารย์เจมส์ไปตีครับไม่ได้เขามาตีนะถ้าเกิดเขามาตีเขาต้องอยู่ฝั่งสีฟ้านะครับผมโอ้แล้วคืนซุปเปอร์เทเลกันนี่เขาเปิดมาก่อนยัดหน้ามาตรงนี้แส่ฟ้าตะไลภูเขาเปิดมาก่อนเลยครับรับแรงกระแทกกันไปครับแล้วก็นีกาซานายครับยัดหน้าใส่ปู่บอมมาตรงนี้อย่างลีรับแรงกระแทกได้ดีแล้วเราอีกา แล้วก็ระบำข้างบนไม่น่าจากระบบใหม่ฮะไล่อันตีคืนกลับไปแล้วนี่กาซานายมาอีกทีนึงตรงนี้ฮะ ติด กัดก่อนตัวเดียวคือ Goketsu ระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลอาวุธ3ดาวสุดหล่อเท่ด้วยแต่ยัดหน้าด้วงเต็มๆตรงนี้จะสะท้อนคืนกลับไปจะแรงขนาดไหนระบำข้างมาเป็นหน้ายัดหน้าใส่ปู่บอมมาอีกทีนึง เอาละครับนี่กาซานายมาตรงนี้ปึ๊บไป อีกา Goketsu ยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่แล้วระบำข้างพังมินาศไม่ใช่ครับคือซูเปอร์เทเลกันนี่เข้าแล้วนี่ฮะนี่กาซานายอัดกระเทือนบัคเคิลแล้วก็กำแพงแตกไป ติดกัดก่อนกันรัวๆครับตรงนี้ติดกัดก่อนระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลไอ้ระบบใหม่นี่มันไล่อันตีกับกันนำหัวจริงๆฮะตรงนี้ เอาแล้วก็ระบำข้างมาไม่น่าสวนขึ้นกันไปอีกทีนึงฮะ โอ้โหน่าจะสูสีนะสำหรับคู่นี้เพราะว่ามีตัวรับแรงกระแทก2ตัวเลยโดนแซ่ฟ้าทะลายภูเขาไปตรงนี้แล้วก็แซ่ฟ้าทะลายภูเขาไปอีกทีนึง36ล้าน damage เอาเรื่องจะจัดจริงๆแล้วก็นี่กาซานายมาเลือดหลอดเลือดม่วงเริ่มมาครับจานเจมหลอดเลือดม่วงเริ่มมาแล้วอีการะเบิดอีการะเบิดอีกาของจานเจมยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ อีการะเบิดขึ้นกันไปพร้อมกับระบำข้างมันไม่น่าว่าไปตรงนี้ ผมบอกเลยว่าดวงสามารถเล่นได้นะครับสำหรับสายฟรีเล่นได้ยาวๆแต่ฟาตะไลภูเขามา22ล้าน damage กาโลไล่ขวนโลหายหรือเปล่าบูบอม อีกาฝั่งคนต่างระเบิดกันหมดแล้วครับไม่มีกิกกี้คอยรับแรงกระแทกแล้วด้วยสำหรับฝั่งตรงข้ามระบำข้างมามินายัดหน้าโบลอสตินโด ดวงต่อยธรรมดาใส่ Goketsu ติดโลกาโลไล่ขวนปู่บอมไปหวันเอาแล้วครับฝั่งจานเจมเสียคนไปก่อนอย่างนี้ขึ้นซูเปอร์เทเลเข้ายัดหน้าไป แล้วก็มาโลหายโลหายโลหายสนามแรงบิดมาแรงจัดจัดเกลิวกันชุบติดโลอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นีกาซานายมาตรงนี้แต่เป็นอาวุธธรรมดาเท่านั้นสำหรับฝั่งตรงข้ามแล้วกาโลครับไม่มีลูกไฟใช้เลยต้องตีธรรมดามา แล้วก็ทัสึมากิครับไม่มีลูกไฟใช้เช่นกันตีธรรมดาใส่โบลอสแล้วจังหวะนี้ครับมาครับเข้าสู่ที่2คืนซูเปอร์เทเลกันเข้ายัดหน้ามาครับแล้วก็จะเป็นการไล่ขวนจากกาโลมาก่อนเกลิวกันชุบไปหวันแล้วเหลือแค่4ตัวเท่านั้นแต่พาตะไลภูเขาตรงนี้ซ้อนตัวกันมาเลยครับผมนี่กาซานายครับใส่โกคัตสึตรงนี้ติดกัดก่อนกันไป เอาละครับฝั่งตรงข้ามนี่เหลือตัวครบอยู่เลยโดนระบำข้างความไม่น่าจะระบบใหม่ไล่อันตีคืนกลับไปแล้วก็นีกาซานายปับอัดกระเซินบักเกิลละพื้นกระเบื้องแตกไปตรงนี้ นีกาซานายสวนคืนกลับมาบ้างครับอีกทีนึงครับติดกัดก่อนแค่ Goketsu ตัวเดียว จังหวะนี้ครับ สนามแรงบิดไปแล้วระบำข้างพังไม่น่าบ้าไปตรงนี้ โบล้อไปหวันแล้วหนีกาซานายมาตรงนี้ติดกัดก่อนไป2ตัวครับแล้วจะเป็นราชาซีฟู้ดอีกทีหนึ่งของจานเจมครับ ตีด้วงกันไปสะท้อนคืนกลับมาด้วงถึงกับติดโล่เลยทีเดียวเชียวแล้วไม่มีลูกไฟใช้ Goketsu เลยต้องเข่าธรรมดาไป นี่กาซานายมายัดหน้าไปทิ้ง12 ล้าน damage ใส่ด้วยแล้วกาโลไล่ขวนทัตสึมากิไปวันเหลือแค่3ตัวเท่านั้นระบำข้างฟังไม่ได้ สุดยอดจริงๆเอาละครับตรงนี้ครับเหลือ3ตัวแทงครับ3ตัว strength ครับสายต่อสู้ทั้ง3ตัวใส่ฟาทลายภูเขามัมใส่ดวงลีเลื่อยขึ้นมาแล้วก็ยัดหน้าคืนกลับไปตายไป1ตัวคือเกริวกันชุบและดวงต่อยธรรมดา Goketsu ติดโล่ ดวงต่อยธรรมดาคืนกลับมา Goketsu ก็จานเจมติดโล่เช่นกันและเข้าสู่สนามแรงบิดแล้วกาโลไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดาใส่ดวงคืนกลับมาสะท้อนคืนกลับไปราชาซีฟู้ดตายซะงั้น เอาเรื่องจริงๆฮะตรงนี้ราชาซีฟู้ดเปิดมาในทีที่3ป้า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 ไปติดกัดก่อนไป2ตัวพร้อมกับระบำข้างมันไม่น่าจะระบมมาป้าไปตรงนี้8,200,000 damage แล้วก็นี้กาซานายอัดเทนรักขึ้นอีกแล้วฮะติดกัดก่อนฮะแล้ว Goketsu ไซฟ้าทลายภูเขาตรงนี้แรงจัดๆจริงๆ20 ล้าน damage เลยหรือเปล่าเชียว เตะไปอีกทีนึงครับไล่ ulti ไป22 ล้านนะ Goketsu ก็ยังยืนได้อยู่แล้วก็นีกาซานายไปอีกทีนึงโดนยำขนาดนี้ Goketsu ลงไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อยฮะ เหลือแค่กาโร่ยืนเงาๆอยู่ตัวเดียวพร้อมกับระบำข้างหอยหน้าสนามแรงบิดปึ๊บไปตรงนี้กาโร่ยังยืนได้อยู่เดี๋ยวนี้กาซานายมาอีกทีนึงเป็นยังไงฮะยังติดกัดก่อนอยู่โดนดวงต่อยธรรมดายังติดโล่อยู่แล้วกาโร่จะไล่สวนขึ้นมาด้วย ultimate skill ของเขาใส่ด้วงเต็มๆอาเมฮาเมห้าอาวุธ3 ดาวสุดหล่อเท่แต่ยังติด โล่อยู่ ดวงต่างคนต่างเกิดขึ้นมาใหม่นี่กาซานายป่ามาตรงนี้19 ล้าน damage เหลือกาโร่ตัวเดียวสะท้อนคืนกลับมาแรงจัดๆแล้วก็เอาอีกทีนึงครับทำให้โล่มันหายไปแล้วมาแล้วครับ Goketsu ไม่มีลูกไฟใช้ฮะแล้วก็แส่ฟาตะไลภูเขาจากการไล่ ultimate skill 19 ล้าน damage และก็ชนะไปสุดยอดไปเลยครับจารย์เจมส์สายฟรีตัวตึงเซิร์ฟ 410 แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ